สวัสดีครับ ผมลุงนัสนะฮะ วันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ หกสี่ เนาะ อ่า วันนี้ผมจะมาชวนทำชวนชมเนี่ย ต้นมันเป็นประมาณนี้ที่ผมเพาะเมล็ดเอาไว้นะฮะ ถ่ายทำแต่ก็มันลบไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ อ่า เนี่ย ต้นประมาณนี้ผมก็จะตัดยอดมันในในดินที่เตรียมจะปลูกนะฮะ ดินที่เตรียมจะปลูกเนี่ย ก็เนี่ยฮะ ต้นมันประมาณเนี้ยที่เราเพาะเมล็ดเอาไว้นะฮะ ดอกสีอะไรนั่นไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยผมก็ตัดยอดนี่นะฮะ ตัดยอดพอประมาณนะฮะ เป็นแปลงทดลองนะ ตัดยอด ตัดยอดเพื่ออะไร เพื่อจะให้ชวนชมเนี่ยมันต้นเตี้ยแล้วก็แตกพุ่มนะฮะ มันก็จะมีหลายๆยอด แตกแตกแตกออกมานะฮะ แล้วมันก็จะสวย เวลาออกดอกเนี่ยเราต้องการจะเปลี่ยนยังไงเนี่ยเราก็เอาเอาต้นอื่นมาแซมได้นี่นะฮะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งต้นประมาณนี้ เดี๋ยวผมตัดยอดให้มันสั้น เมื่อกี้เห็นแล้วตัดยอดนะเนี่ย ตัดยอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะฮะ ค่อยๆถูนะ นะฮะ แล้วก็ผึ่งแดดไว้ ตรงไหนที่รากมันสูงหน่อยเราก็ตัดแล้วก็ปูนแดงป้ายไว้ ส่วนตรงที่ตัดนะแล้วก็ปูนแดงป้ายไว้ ป้ายไว้เผื่อกันเชื้อรานะฮะ กันเชื้อรานะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็เอาไป ตากไว้ในในร่มกันนะฮะ ให้ลมมันพัดๆนะฮะ ให้ลมมันโชยมา ให้มันแห้งนะฮะ ตากไว้ให้มันแห้ง สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ไม่ตากแดดร้อนจัดฮะ ผมแต่ผมตากในร่มนี่แหละ พอมันแห้งแล้วเชื้อราเชื้อเรอมันไม่มีแล้วนะฮะ ไม่ใช่เอา เอาใหม่ๆปลูกเดี๋ยวมันมันเป็นเชื้อราง่ายนะฮะ มันแห้งแล้วเนี่ย เราก็ทำการเอาไปลงดินนะฮะ เพื่อทำการเพาะเพื่อทำการเพาะชำมันต่อไปนะฮะ แล้วก็ใส่กระถางนะฮะ แล้วก็มีเอ่อมะพร้าวนะฮะ มะพร้าวสับเขาเรียกว่ามะพร้าวหน้าเครื่องนะฮะ รองก้นแล้วก็ผสมกับดินนะฮะ เนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วเห็นไหมฮะ แล้วนี่มันก็เป็นการทดลองอ่ะ ลุงนัทก็มือใหม่ไง แล้วก็มันหลายสูตรเยอะเกินไปแล้วก็ปวดหัว เอาของเรานี่แหละ ลองดูแล้วกันนะฮะ เพราะว่าอ่าเราเราต้องการที่จะลองแบบใหม่ๆเลยเนี่ยนะฮะ แล้วเราก็มาติดตามกันนะฮะ แล้วก็จำวันที่ไว้ให้ดีนะฮะ <laughs> ว่าลุงนัทเนี่ยทำตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะเนี่ย เพราะว่าเราจะดูว่ากี่วันนะฮะ กี่วันมันถึงจะแตก หรือว่ามันจะไม่แตก มันไม่แตกก็มันก็จะเน่าสิ <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนไม่น่าทำเท่าไหร่ เพราะหน้าฝนเนี่ยจะลำบากเนี่ย แต่ลุงนัทยังมีอีกนะฮะ มีอีกที่เพาะไว้เนี่ยมีอีก เพราะไม่ไม่ต้องกลัวถ้าเสียไปก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน ลุงนัทก็คิดถึงทุกคนเสมอมานะฮะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วย วันนี้สวัสดีครับ